สวัสดีค่ะ สวัสดีและสบายดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเนาะค่ะมาพ้อกับแม่น้องไอติมอีกแล้ว สาวไทยสะใภ้ลาวเนาะ ยามเอ่อดึกๆนะคะ ก็บ่ดึกดอก มันทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มสองทุ่ม แม่น้องไอติมกับยายลี่ได้กลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ บัดที่นี่พี่สาวเอาบักหอยมาให้มาบ่ทันตำบักหุ่งพี่น้องแม่น้อยกินแม่แม่น้องไอติมกินบักหุ่งไปแล้วเนาะค่ะ บักหอยขัวเนาะบ้านบ้านเฮาเอิ้นบักหอยขัวเนาะค่ะ แม่น้องไอติมก็ล้างแบบอย่างดีแล้วเด้ค่ะ แล้วก็ต้มต้มใส่เอ่อบักขามเปียกเนาะค่ะเนาะ กินกับน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วผงเนาะค่ะ หอมแรงพี่น้อง แม่น้องไอติมบ่ได้ตำบักหุ่งอีกเนาะเพราะว่าแม่น้องไอติมกินไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง น้องไอติมหลับ อืม ตัวเล็กแต่ว่าหอมมาก หอมอร่อย บ้านเฮาเขาเอิ้นบักหอยขัวเนาะค่ะ ขุดมานะพี่น้อง ไปไปโสกมา พี่สาวเอามาให้นะคะ ปู่เพิ่นฝากมาเนาะ แม่กับยายลีเพิ่งขึ้นรถไป วังใดๆเนี่ยเนาะค่ะ วังชั่วโมงค่ะ โตบ่ใหญ่ดอกค่ะ โตบ่ใหญ่แต่ว่า หอมดีอยู่พี่น้อง แซ่บ ขาดตำบักหุ่งเนาะค่ะ แต่เรากินไปแล้วล่ะ สั่วข้าวปุ้น บักหอยจูบเนาะค่ะบ้านเรา บักหอยจูบ กินกับตำบักหุ่งแซ่บที่สุด บางคนก็ เอาไปอ่อมอ่อมหอยก็ได้เนาะค่ะ เฮ็ดได้หลายเมนูแรงบักหอยจูบเนาะค่ะพี่น้อง แม่น้องไอติมบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะก็ ลวกกินซื่อซื่อเนาะจิ้มกินพี่น้อง บ่สะดวกเฮ็ดนำเนาะค่ะ แล้วแม่น้องไอติมก็เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นนำเนาะ ส่วนมากก็ซื้อกินเนาะค่ะ เป็นแม่ศรีเรือนบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง ทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ย หึ ผู้ใดกินคือเอาเปลือกมาใส่นี่น้อ ถุงบักใหญ่หนึ่งค่ะ แม่กับก่อนก่อนแม่สิขึ้นรถเพิ่นก็กินไปแล้วเนาะค่ะ ตำบักหุ่งเราก็กินเบิดไปแล้วเนาะ เหลือข้าวปุ้นหน่อยหนึ่งพี่น้อง แม่น้องไอติมบ่อยาก อิ่ม กินเบิดเป็นโลก็บ่อิ่มเนาะพี่น้อง ให้อิ่มบ่อิ่มดอกบักหอย จำได้ว่า สมัยเป็นเด็กน้อยนะคะ ถ้าแม่เพิ่นได้บักหอยอันนี้มาเนาะ เราก็สิอ่อมบักหอยกินเนาะพี่น้อง แม่น้องไอติมมันก็สิได้รับมอบหมาย สับดากมันเนาะค่ะ สับดากหอย แม่ให้เฮ็ดแต่น้อยนะคะ ช่วยแม่เฮ็ดกับข้าวแต่น้อย แต่ว่าจำบ่ได้ค่ะ ว่าต้องเฮ็ดอิหยังจั่งใด ก็สิเฮ็ดหยังกินก็เบิ่งใน YouTube นะคะ ง่ายสุด บ้านพี่น้องเอิ้นบักหอยหยังน้อนี่ ก็สิบักหอยจูบคือกันเนาะค่ะ หรืออาจจะสิมีชื่ออื่น มีชื่ออื่นบ่ ตัวเล็กแต่ก็จี๊ดนะ หอมพี่น้อง หอมหอม คิดฮอดบ้านเลย ถ้าซื้อก็โลละหลายบาทอยู่เดะพี่น้อง อืม เอ่อ จับบักหอยแล้วบักหอยมันอั่นเล็บดำเลยพี่น้อง แม่น้องไอติมบ่ได้สกปรกเด้อ ตามจริงบ่ได้เล็บดำนะ บักหอยจูบเธอทำฉันดูแย่ <laughs> แซ่บๆค่ะ อืม มันตัวน้อยเนาะพี่น้อง บ่ทนจิ้ม แต่มันแซ่บ ไข่มันบ่ขาวขาว บักหอยแจ่วพริกผง แซ่บแซ่บ เมนูหายากนะคะ โศกซ้ำสิได้เด้อพี่น้องเนาะ ไปโศกซ้ำสิได้วะ แม่น้องไอติมก็บ่เคยไปโศกดอก น้องไอติมเมื่อกี้หลับไปคราวหนึ่ง ก็ตื่นคนเสียงดังนะคะ แล้วทีนี้หลับอีก อาบน้ำกินข้าวหลับ ออนซอนต้นหอมพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ ถือเปลือกหอย ไหนจิ้มเบิ่ง ต้องกินกับ ต้องกินกับซอยจุเนาะพี่น้องเนาะ เมนูต่อไปเลย ซอยจุ แม่น้องไอติมนี่กินจ๊อกๆแจ๊กๆได้อยู่เบิดมื้อนะพี่น้อง ให้กินแบบ กินหลายๆคือหมู่เขา บ่ได้นะคะ ได้อยู่ถ้าหิวแรงถ้าเจอของแซ่บ มื้อเช้าแม่ซื้อน้ำพริกอ่องมาก็กินได้หลายอยู่พี่น้อง แม่น้องไอติมเอาช้อนไปไว้ไส ซั่วข้าวปุ้น เมื่อกี้สาวใหม่เพิ่นโทรมานะคะ ว่าให้แม่น้องไอติมสั่งไข่ลูกให้เพิ่น เพิ่นสิมาหา ก็เลยว่า ให้เพิ่นมาให้ได้ก่อนเถาะ บอกว่าสิมาสิมาก็ บ่ได้มานะคะ เอฟ ซี ที่ถามหาเพิ่นก็ รอก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้มาจักเทื่อ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปสาวร้อยเอ็ด เพิ่นมี เอฟ ซี ถามหานะคะ เว้าเกริ่นไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้แม่น้องไอติมกำลังสั่งปลากระป๋องของบ่าวเตียงมาอยู่เนาะค่ะ ตอนแรกว่าสิสั่งมารีวิวพี่น้องแต่เขาบ่ขายเป็นกระป๋อง เขาขายยกแพ็คนะคะ พันหกเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องไอติมก็เลยสิ เอามาวางหน้าร้านนำเนาะค่ะ ขายในราคากระป๋องละสิบแปดบาทเนาะค่ะเนาะ บอกพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ก่อนเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่แถวนี้ถ้าอยาก กินปลากระป๋องของบ่าวเตียงนะคะ ก็มาหาแม่น้องไอติมได้เลย อยู่เพชรบุรีซอยสิบเนาะพี่น้อง ของน่าสิถึงประมาณมื้ออื่น เพราะว่าส่งมาตั้งแต่มื้อก่อนแล้วเนาะค่ะ คนที่เฮ็ดปลากระป๋องให้บ่าวเตียงนั่นล่ะค่ะ ส่ง ส่งมาให้แม่น้องไอติมเนาะ พี่เบิ่มเนาะค่ะ พี่เบิ่มเลาสิส่งมาให้ เบิดบ่เบิดก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะ แม่น้องไอติมก็มีหน้าร้านอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็วางขายไป เอากำไรกระป๋องละสองบาทเนาะค่ะ ไผที่อยู่แถวประตูน้ำเพชรบุรีซอยสิบก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็ถ้าอยากซิมเนาะค่ะพี่น้อง กระป๋องหนึ่งสองกระป๋องซี้เนาะ มาซื้อนำแม่ไอติมได้นะคะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมสิถ่ายลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ถ้ากับน้ำ เอ่อ ถ้าปลากระป๋องมันมาเนาะค่ะ เบิดบ่เบิดก็บ่ได้เป็นหยังนะคะ เพราะว่าเราก็อุดหนุนกันเนาะค่ะเนาะ ซัปพอร์ตเพิ่นเนาะ เปิดตัวธุรกิจใหม่นะคะ บ่เบิดเราก็เอาไว้กินเนาะค่ะ ของมันบ่บูดบ่เน่าพี่น้อง แม่ไอติมน่าสิเป็นเจ้าแรกในไทยนะคะ ที่เอามาขายเนาะ เพิ่นอยากให้แม่น้องไอติมอะ เป็นตัวแทนเพิ่นเนาะ บ่าวเตียง แต่ว่าแม่น้องไอติมเป็นบ่ได้ดอกพี่น้อง คาลูก ถ้าเป็นตัวแทนก็คือมันต้องไปส่งเนาะค่ะ ส่งลูกค้าจั่งซี้ คือแม่น้องไอติมบ่สามารถเฮ็ดหม้องนี้ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าวางขายในร้านได้ค่ะ มีพื้นที่วาง ซื้อกระป๋องสองกระป๋องจั่งซี้เนาะค่ะ แม่น้องไอติมขายได้ แต่ว่าเป็นตัวแทนบ่ได้เนาะค่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง น้องไอติม โอเคค่ะพี่น้อง ถ้าจั่งใดก็ท่าติดตาม เอ่อ ต่อไปเนาะค่ะว่าปลากระป๋องสิมาตอนใดเนาะค่ะเนาะ แม่น้องไอติมก็กำลังสั่งมาอยู่เนาะค่ะ ก็ถือว่าเราช่วยกันอุดหนุนนะคะ เอ่อ สนับสนุนกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเปิดตัวธุรกิจใหม่ก็ขอให้เพิ่น เอ่อ ปังปังนะคะพี่น้อง เฮงเฮงรวยรวยเนาะ คลิปนี้แม่น้องไอติมก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ มาพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ คลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ